หนูอยู่พวกเชียร์ลามาติกอะค่ะก็เลยรู้ไง
อ่าฮะ อ๋อรู้สึกยังไงอยู่ๆเนี่ยขยะที่อยู่หน้
นะ
อืม
ามือเราเนี่ยมันจะกลายเป็น
แกะออกหมดแล้วเหลือแต่ฝา
บุญขึ้นมาละ
ดีใจค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีใจมันต่อมันเป็นเหมือนเป็น
ค่ะ
พ่อโชว์เลย
ต้นกำเนิด
นะ
พ่อโชว์เลย
แล้วก็ค่อยๆกระจายกระจาย
ค่ะ
โชว์เลยค่ะว่า
ทั้งเหมือนกัน
อืม
คือดีคือดีค่ะ
ทั้งหมดอ่ะ
แล้วมีอะไรอยากฝากบอกต่อวัยรุ่นที่ได้ดูคลิปนี้ไหม
พวก บ้าน
คัดแยกขยะกันดีกว่าค่ะ
อาจจะเป็นวัย <laughs> ฟรีด้วยเนาะเอาไปทำบุญ
ใช่ ใช
ทำบุญไม่เป็นไร
่
ค่ะ
พ่อตั้งใจ
คุณ พ่อขา
พ่อถือเลย
รู้สึกยังไงอะเนี่ยขวดเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปเป็นผ้าไตรจีวรแล้วอะ
ก็ดูภาพแล้วก็ ดีอยู่
ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเป็นผ้าไตรจีวรแล้ว เชื่อไหมคะ
ดีไหม
ฮะ
ดีไหมคะ
ดี
<laughs>
แต่ไม่มีสติ๊กเกอร์แล้วแกะออกหมดทุกอันแต่
อ๋อได้ค่ะดีค่ะพ่อ
อืมค่ะ
ทำง่ายเลยแค่ไปบดแล้วก็ไป
ทีแรก
อ๋อ
ล้าง
อ่าใช่ค่ะสุดท้ายนี้ อยากฝากบอกอะไรกับผู้ที่ติดตามชมคลิปนี้อยู่
ร่วมกันมาบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อ
ได้บุญสองต่อรักโลกด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย
อืม โอ้ถูกต้องเลยขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ